นี่โอ้ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วอ่าใส่ใส่ ใส่น้ำมันลงไป
เอาเอาน้ำมันมาหน่อยเอาน้ำไป
นี่ใส่น้ำมันลงไป นี่นี่โอ้ภาพ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บใส่เข้าไปนี่เป็นไง เทเข้าไปเทเข้าไปโอ้สุดยอดเลยครับ นี่เป็นไง อืม แตนผัดไทยหอยทอด ถนนคนเดินท่าพระนะทุกคนแต่วันนี้เป็นงานงิ้วนะ
แต่หอยทอดนะ
อ่า แตนนะ
แถบนี้ดังมาก
ดังมากท่าพระนะ
ทอดหอยเอ่อหอยทอดผัดไทย
แตน ผัดไทยหอยทอดหรือว่าหอยทอดผัดไทยนี่ แต่แต่คนผัดไม่ใช่ชื่อแตนนะคนที่แตนอยู่ทางนู้นนี่นี่นี่คนนี้คนนี้
คนที่แทนคุมกิจการ
คุมกิจการนะเก็บเงินอย่างเดียว คนที่ผัดคือสามีแล้วก็ลูกๆทีมงานเสริม แต่ก็ยังไม่วางมือนะก็มาช่วยอยู่ นี่ อันนี้เขาเขาจะต้องทำให้มันแห้งเลยนะทุกคนนะถึงจะ ถึงจะเอาไปเสิร์ฟลูกค้านะเพราะว่า ไม่ให้มันอมน้ำมันนะ
เปิดให้หน่อย
สูตรของเขานะ
เปิดน้ำมันให้หน่อย
อ่านี่ กองเบลเลอร์เลย กองเบลเริ่มเบอร์เทิม อันนี้ได้ประมาณกี่กี่จานครับเนี่ย
ยี่สิบนะ
ยี่สิบเลยเหรอ
สิบสิบ
อ๋อสิบจาน ได้ประมาณสิบจาน
เรื่องไง
อ่าเทน้ำมันให้หน่อย ไม่ได้ยินพ่อเทเองเลย นี่เขาต้องเทชโลมน้ำมัน
น้ำมันเลี้ยง
ร้านนี้ไม่ห่วงน้ำมันนะ
ไม่ห่วงนะน้ำมันไหลลองดิ
อ่า อ่าน้ำมันใหม่ตลอดนะ
น้ำมันจะลงมาข้างล่างนะ
น้ำมันใหม่ตลอดอ๋อมันจะไหลไปข้างล่างมันจะลงไปข้างล่าง
แล้วก็
เขาจะเอียงๆนะ เอียงๆกระทะ
เราใส่น้ำมันช่วงแรกให้มันจะกรอบแล้วแล้วก็รีดน้ำมันให้ลง
อ๋อ
ผ่อนผ่อนไฟ
ครับ
รีดมันจะไหลลงมาข้างล่าง
น้ำมันจะ
แล้วมันก็จะแห้งกรอบเอง
อ่ามันจะแห้ง น้ำมันจะเอียงมันไปด้านนู้น แล้วมันจะแห้งเขาบอกนะ นี่นะ โอ้
ต้องควบคุมไฟด้วยฮะ
อ่าต้องคุมไฟด้วย
ถ้าเปิดแรงไปมันจะไหม้